กราบสวัสดีท่านผู้ชมจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็กำลังพากันย่างไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้อง นี่ก็สิเป็นร้านอาหารคือกันล่ะจ้านี่ ร้านนวด ร้านอาหาร ห้องพักนะจ้าเนาะ มีหลายรูปแบบเด้อจ้าเด้อ อาจจะเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันทางรถจ้า เบิ่งแหน่ ช่วงเขาเจ้าเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างไปนำกันพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นซอยโคกโตนดเนาะจ้าเนาะ ซอยโคกโตนดกะตะเด้อพี่น้องเด้อ ล้อมรอบ โอ้ สวัสดีครับ เจอแมวอีกแล้วเพื่อนล่ะ เหมียว เพื่อนนะ เพื่อนนะ เออ ก็เป็นตาฮักแท้น้อบาดนี้น้อ แมวน้อย อันนี้ก็สิเป็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เด้อจ้าพี่น้องจ้า เนี่ย ไปเดินไปนำกันพี่น้องเอ้ย เดินไปด้วยกัน ตอนนี้ก็บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮ้อนจนเกินไปจ้า ตะเว็นก็กำลังตกดินเด้อพี่น้อง ฝรั่งก็พากันขึ้นจากทะเล อาบน้ำ พากันออกไปหากินข้าวจ้าพี่น้องจ้า หลังจากที่เป็นไข้ก็ดีขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงเด้อจ้าเด้อ FC สุผู้สุคนเนาะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง ละเบิ่งจากบรรยากาศล้อมรอบ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ก็สิเป็นรถขายไก่ขายหนึ่ง โอ้ น่ากินแท้วะ เบิ่งพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ดูก่อนนะ มีหลายอย่างครับ หลายซิงเกิล
จ้า โอเค พี่ถ่ายรูปหน่อยนะ ถ่ายวิดีโอหน่อยนะ เดี๋ยวขากลับพี่จะมาอุดหนุน พาพ่อใหญ่ไปกินข้าวก่อน
แปด
ไปแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้ขอบคุณ FC สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ พอดีมาถ่ายเห็นน้องขายบาร์บีคิว รู้จักกันจ้า ค่อยอุดหนุน สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า